ไป กูไปไม่นั่นแหม มันได้แล้วได้700น่ะมันออกมา สุดไอ้นั่นสุดกระเนี่ยแต่รถนั่น หลวงไปพอดี
ไปกับใครบ้าง
ไปนะ
ไปมันเปิดวัน พุธพฤหัสศุกร์เสาร์บอก
เออ
พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารปิด
นี่จันทร์อังคารมันพัก วันนี้นะครับเรามารีวิวรถของคุณตาหน่อยนะครับ เป็นเวฟ 110i ตัวสตาร์ทมือปี 2022 ล่าสุดนะครับตัวนี้330 กิโล ใช่ธรรมดานะครับ
อันนี้ที่ได้แค่โลละ
อันนี้ขี่ได้330 กิโล
โอ้
ขี่ไปไหนมั่งนี่ฮะ
คือไปนู่นละพันธโนน
ตี โอ้ไปแต่ที่นู่นเองเนาะไอ้คันเก่าไปไหน
มันเก่าอะไรมันชนกันนี่มันหักอันนี้นะ
นี่หักกันไหน นักเลงรถอีกคนนะครับนี่
ไอ้
พี่ๆน้องๆรู้ไหมนี่จะเอามาใส่โลนะครับแต่ผมห้ามไว้ก่อน
เนี่ยนี่หัก
อ๋อฮักไอ้แกนสตาร์ทบอก ตีแล้วรถอยู่ใสนี่
รถไอ้ เอ๊ะเขามือจังอยู่ข้างในหลังเขาเอา
เอาไปซ่อมที่อื่น
ซ่อมอะไรไม่รู้ไม่ได้ถามเขา
นี่
หักใจยังเดียวน้องงานมันไม่เสียหรอก
ขับรถใหม่นี่ละ เนาะสบายเนาะ จะมาใส่ล้อโลนะครับแม่ ผมห้ามนะครับไม่ให้ใส่นะครับ นี่ ธรรมดาซะที่ไหนนะครับ อยากได้สีไหนสวยนะครับว่างั้น มาเทียบมาเดินมาจับดูนะครับ ผมห้ามไว้นะครับไม่ให้ใส่นะครับ ใช่ธรรมดานะครับ จะมาใส่ล้อจะมาใส่ขอบล้อสีนะครับ มาถามช่างนะครับว่าเอาสีอะไรดีนะฮะ เข้ากับรถ ไหนตะมิดเอาถุงมาเดี๋ยวใส่ให้ใส่ถุงมาใส่ตะกร้าเนาะ ยางนั่นนะ
ใส่ตะกร้า
ใช่ธรรมดานะครับ ฮะ นี่ ธรรมดาซะที่ไหนนะครับตะมิด
รถไปเป็นไรครับ
นักเลงหนองดุมนะครับนักเลงรถ ยุค70 80เหมือนกันนะครับ นี่เห็นนะครับ ออกรถใหม่ ใช้สตาร์ทมือนะครับถูกต้อง อันนี้ซื้อที่ไหนนี่จักบาท
เนี่ยโอ้ยนี่น่ะ
ครับ
220 บาท
ตีซื้ออยู่ไส
มีคม
ตี
แถวนี้มีไหม
แค่นี้บ่มีหรอก
แต่ก่อนบ่มีไอ้นั่นเนี่ยนะ อันนี้เขาทักมาซื้อ
ออกสีดำแดงสี ผมชอบด้วยนะสีดำแดงนี่สีที่ชอบด้วยนะครับ330 กิโล นี่
ไม่ไหน เอาจากบ้านไปนั่นจักโลอ่ะ
ไปจากบ้านไปช่องนั่นก็6 โล
ไอ
บ้านตะมิดไปอ่ะ
แล้วก็ขี่มาบ้านนี่หลายเทื่อแล้ว
มาแต่งซิ่งนะครับใส่ขอบลงขอบล้อ ผมห้ามนะครับบอกว่าจะเพิ่งแปลงสภาพเฉยๆนะครับ เลยนั่งคุยกันก่อนนะครับไม่งั้นได้ลงมือนะครับ เปลี่ยนขอบล้อเปลี่ยนยางนะครับ <laughs> อุ้ย
สมมติว่าไอ้นั่นหัก มันจะบาทนะ
มันก็พาเครื่องไหมแล้ว
หาเครื่อง
ประมาณ800
คือพวกต้นอยู่ด้วย
ธรรมดาที่ไหน
เปลี่ยนรถและคันนั้นมา เปลี่ยนไหนล้อน้ำ ซึ่งนี่นะ อันนี้จะบาท
อันนี้คู่หนึ่ง500 กว่า
กับอันนี้นั่น
ขี่รถดูซ้ายดูขวาด้วยนะวัยรุ่น เดี๋ยววันหลังจะใส่ให้ดอก จะมาเปลี่ยนโลนะฮะ
ไปมอไซค์เนี่ย ไปนี้
ไปรถยนต์ ไปรถยนต์เอาขับรถยนต์ลงไปเลย นั่นแหละ มองซ้ายมองขวาเด้อ ได้รถใหม่ด้วย ตัดมือวะ สตาร์ทก่อนวะ ไม่ยอมสตาร์ทแม่ใส่เกียร์ไป ดีๆ เป็นยังไงนะฮะ วัยรุ่นบ้านผม จะมาเปลี่ยนขอบล้อนะครับ ผมไม่เปลี่ยนให้นะฮะ <laughs> บอกว่าอีกสักพักก่อนค่อยเปลี่ยนให้ ถ้าเป็นวัยรุ่นทั่วไปนะครับเปลี่ยนให้แล้วนะฮะ <laughs> ก็ บอกว่าอยากได้สีทองนะครับฟาคอน นั่งจดจดจ้องจ้องตั้งนานนะครับ <laughs> เดี๋ยวสักพักค่อยเปลี่ยนให้แก <laughs> สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ